นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 6 ธันวาคม 2565 กรณีที่มีข้อเสนอเรื่องการเปิดสถานบันเทิงถึงเวลา 4 นาฬิกาว่า คณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมและมีมติว่ายังไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าว ส่วนหลายคนที่มองว่าอยากให้เปิดเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนั้น เราต้องพยายามรักษาสมดุลในทุกมิติเอาไว้ และในช่วงนี้ก็ได้ขยายเวลาถึง 2 นาฬิกา ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 อีกทั้งยังไม่ต้องการให้มีอุบัติเหตุจากการดื่มสุรา ส่วนเงื่อนไขเสนอให้เปิดพื้นที่ท่องเที่ยว เช่นภูเก็ต สมุย เชียงใหม่ แต่ผลก็ออกมาเหมือนกัน และตรงนี้ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการพิจารณา ซึ่งเราก็เคารพเสียงส่วนใหญ่อยู่แล้ว ส่วนของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงสาธารณสุขนั้น นายอนุทินก็ได้กล่าวว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเน้นย้ำให้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 และมีแพ็กเกจการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการ สำหรับการเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่ ขอเน้นย้ำเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น 1 สัปดาห์ก่อนที่จะมีการเดินทางกลับบ้านน่าจะเป็นเรื่องที่ดี